สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่ม Hard Collar นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิต และบอกความหมายของการใช้ Hard Collar นะครับ Hard Collar นะครับ ใช้ในการดามคอนะครับ ในกรณีที่บาดเจ็บบริเวณคอและหลังนะครับ ผลิตมาจากวัสดุพลาสติกแข็งนะครับ มีแผ่นโฟมรองอยู่ด้านในนะครับ มีปัจจุบันนะครับ มีให้เลือกหลายชนิดนะครับ มีทั้ง Hard Collar ที่สามารถปรับได้ ปรับไม่ได้ และแยกออกเป็น2ชิ้นนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ Hard Collar แบบปรับได้นะครับ
ข้อบ่งชี้นะครับ กดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังนะครับ ต่อไปครับ อาการแขนขาอ่อนแรงนะครับ ข้อ3นะครับ ความรู้สึกตัวลดลงนะครับ ข้อ4ครับ ประวัติให้สารหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ข้อ5ครับ การบาดเจ็บตำแหน่งที่มีความเจ็บปวดมาก ซึ่งอาจบดบังอาการบาดเจ็บของกระดูกส่วนคอนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นอาการบาดเจ็บตำแหน่งอื่นที่อาจบดบังอาการบาดเจ็บบริเวณกระดูกคอนะครับ1นะครับ กระดูกท่อนใหญ่หักนะครับ2นะครับ อาการบาดเจ็บที่อวัยวะที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ3นะครับแผลฉีกขาดขนาดใหญ่นะครับ บาดแผลที่ผิวหนังหลุดลอกนะครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บจากการกดทับนะครับ3นะครับไป4นะครับ บาดแผลไฟไหม้ขนาดใหญ่นะครับ5การบาดเจ็บที่ทำให้สูญเสียการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตวิธีการใส่ Hard Collar นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ประเมินสถานการณ์โดยรอบนะครับ ว่าปลอดภัยเหมาะสำหรับการให้การช่วยเหลือหรือไม่นะครับ หลังจากประเมินเสร็จแล้วให้สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ผู้ช่วยเหลือ1คนนะครับ ไปประคองศีรษะผู้ป่วยไว้นะครับ ผู้ช่วยเหลือคนที่2นะครับ เข้าไปสอบถามชื่อผู้ป่วยนะครับ ตรวจสอบว่าผู้ป่วยมีสติอยู่หรือไม่ครับ
ครับผู้ป่วยรู้สึกตัวครับช่วยขยับนิ้วครับ ผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
นักเรียนจ่าธนพลสุวินัยครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการวัด Hard Collar นะครับ โดยวัดจากกำหนดเส้นสมมุตินะครับ จากปลายคางมาที่คอนะครับ ในขณะที่ผู้บาดเจ็บอยู่ในท่า neutral position นะครับ โดยวัดจากตำแหน่งนี้มายังฐานคอหรือไหล่นะครับ ในทางปฏิบัติใช้นิ้วของผู้ช่วยเหลือในการวัดนะครับ ให้วัดเป็น finger base นะครับ วัดขนาดของ hard collar นะครับ โดยวัดจาก marker จนถึงขอบล่างของ hard collar นะครับ ไปแล้วนะ
เดินยากชิบหาย
พับสายสำหรับยึด hard collar นะครับ เข้าด้านใน และค่อยๆสอด hard collar อย่างระมัดระวังนะครับ โดยต้องระวังไม่ให้มีการขยับของคอนะครับ เมื่อสายสำหรับยึด hard collar โผล่ออกมาครับ ให้ดึงออกและใช้มือขวาเพื่อช่วยในการใส่ hard collar นะครับ ปรับตำแหน่งของ hard collar ให้เหมาะสมนะครับ โดยการใช้มือซ้ายดึงบริเวณสำหรับยึดติด hard collar นะครับ โดยดึงในแนวตรงเพื่อกระชับให้ hard collar มีความกระชับและอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เมื่อใส่ hard collar เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการประเมินว่าใส่ hard collar ได้ถูกหรือไม่นะครับ โดยสันจมูก ปุ่มโฟมใต้คาง ปุ่มโฟมที่อกนะครับ ต้องตรงกันเป็นเส้นตรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการใส่ hard collar ในท่านั่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ประเมินสถานการณ์โดยรอบนะครับ ว่าปลอดภัยหรือไม่ เมื่อประเมินสถานการณ์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ช่วยเหลือสวมอุปกรณ์ป้องกันตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งนะครับ เข้าไปประคองศีรษะผู้ป่วยไว้นะครับ ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนะครับ ไปทำการสอบถามชื่อผู้ป่วยและเช็คว่าผู้ป่วยยังมีสติอยู่หรือไม่ครับ
ผู้ป่วย ช่วยขยับนิ้วนะครับ ครับ ผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
ชื่อนักเรียนจ่าธนพลสุวินัยครับ
ครับ
เมื่อสอบถามเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ วัด โดยจะวัดจากฐานคอมายังปลายคางนะครับ ต้องกำหนดเส้นสมมุติขึ้นมาครับ เมื่อวัดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการใส่ hard collar นะครับ โดยจะทำการใส่จากด้านหน้านะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการประเมินว่าใส่ hard collar ได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยสันจมูก ปุ่มโฟมใต้คาง ปุ่มโฟมที่อกต้องตรงกันเป็นเส้นตรงนะครับ กลุ่มพวกเราขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ